กู้ทุกข์กู้ยากกู้ชีวิตของอาจารย์มโนเพ็ชรวันนี้ ขอโอกาสมาอู้ในฐานะ กู้ฮักกู้ชีวิตนะเจ้า ตี้ต้องอู้เถิงผู้ตี้เป๋นตี้ฮักตี้จากลาไป และบ่มีโอกาสตี้จะลุกขึ้นมาอู้หรือว่าชี้แจงใดๆ นะเจ้า อันนี้ก็อู้ในฐานะของคนฮักนะเจ้า ตี้ว่ายังยึดมั่นในความฮัก แล้วก็ในเรื่องราวต่างๆ ตี้เปิ้นฮ่วมชีวิตกั๋นมากว่า 10 ปี๋ก่อนตี้อ้ายจรัลจะจากไปนะเจ้า แล้วก็พร้อมกับอู้จ๋าเถิงเรื่องเกี่ยวกับหนังสือภารกิจปิดฝังมิดะนะเจ้า อันนี้ข้าเจ้าบ่ได้ว่าจะถือวิสาสะตี้จะปิดสรุปอะหยังนะเจ้า แต่ว่าโดยจื้อหนังสือภารกิจปิดฝังมิดะนี้ ก็ทำหื้อกึ๊ดว่าเสมือนกับว่ามิดะก็คงจะจากเฮาไปแล้วเอ้ยนะเจ้า แล้วก็ในส่วนของคนตี้ยังจะอยู่ต่อไปในสังคมในปัจจุบันนี้นะเจ้า ทั้งในส่วนของตังปี้น้องจาวอาข่า แล้วก็ตังในส่วนของญาติมิตร มิตรแก้วสหายคำของอ้ายจรัลเนี่ยนะเจ้า เฮาจะอยู่กั๋นต่อไป แล้วก็จะอู้จ๋ากั๋นต่อไป โดยตี้บ่มีมิดะจะใดได้พ่องเอ้ยนะเจ้า ก็คงจะเป๋นประเด็นจะอี้นะเจ้าเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป๋นโอกาสอันดีขนาดเลยนะเจ้า ตี้ว่าตังอาจ๋ารย์กิติพงษ์ แล้วก็ตังปี้น้องจาวอาข่าหลายๆ ท่าน เปิ้นก็มีโอกาสได้มาฮ่วมฟัง แล้วก็ฮ่วมงานเฮาตั๊ดนี้ตวยนะเจ้า แล้วก็วันนี้นะเจ้า มีตังศิลปินชาวอาข่านะเจ้า ต๋าก็บ่ค่อยดีแล้วนะเจ้า ตังศิลปินชาวอาข่านะเจ้า คุณวัชรพงษ์ ไทยโภคินนะเจ้า จะมาฮ้องเพลงอาบูมิดะนะเจ้า หื้อกับตังแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ฮับฟัง ก็ขอเรียนเชิญคุณวัชรพงษ์นะเจ้า ตังหน้าเลยเจ้า ศิลปินชาวอาข่าของเฮาเจ้า เจ้า เรียนเชิญเจ้า
มีแรงบันดาลใจที่จะแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าเป็นข่าวซะเหลือเกินอะไรเงี้ย ก็เลยว่าพยายาม คือจริงๆ โดยส่วนตัวนะครับ ผมให้ความเคารพแล้วก็เชิดชูลุงจรัล มโนเพ็ชรมากนะครับ เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่ผมไปอยู่ทางภาคกลาง หลายๆ บทเพลงนะครับ อย่างเช่น สาวมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมจะไปร้องแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นบทเพลงที่เหมือนบ่งบอกว่าความเป็นชาวเหนืออะไรสักอย่างนะครับ คือจริงๆ ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะครับ จริงๆ ชาวอาข่าทุกคน ผมเชื่อว่าทั้งประเทศนะครับ ทั้งเพื่อนๆ ที่อยู่ทางพม่า ทางลาว ทางเวียดนาม แล้วก็ทางประเทศจีนด้วยนะครับ คือหลังจากที่กรณีนี้เป็นข่าวปุ๊บเนี่ย หลายๆ ประเทศก็ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็จริงๆ แล้วนะครับ โดยภาพรวมครับ ชาวอาข่าจริงๆ ถามว่าได้ทำอะไรที่มันเสื่อมเสียหรือเปล่า คือหมายถึงว่าในส่วนของชื่อเสียงนะครับ ก็ ตรงส่วนนี้เนี่ยในปัจจุบันนะครับหลังจากที่ได้เป็นข่าวปุ๊บเนี่ย ก็รู้สึกเสียใจนะครับในเบื้องต้นว่า มันเป็นกรณีที่ออกมาในลักษณะของมุมมองที่ ไม่น่าดูสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสำหรับเพลงนะครับที่ผมได้แต่งนี้คือพยายามจะ เล่าเรื่อง เรื่องหนึ่งเป็นลักษณะเพลงเล่าเรื่องนะฮะอาจจะเนื้อเพลงเนี่ยอาจจะไม่ ลักษณะของทำนอง คำควบกล้ำอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีนะครับคือพยายามเล่าว่าเมื่อนานมาแล้ว บนดอยสักที่หนึ่ง
แล้วสานเข้ากับทำนองร้องเป็นเพลง มิอาจรู้เท่าทันยามวันผ่าน ความจริงใจมิอาจทานความคว้างเคว้ง อ้ายจรัลบนสวรรค์จึงบรรเลงเพื่อร้องเปล่งเจตนาข้าเช่นไร แม้วันนี้มิดะมีหรือไม่มี แต่วันนี้เพลงมิดะยังสั่นไหว เพลงคือเพลงร้องบรรเลงนิรันดร์ไป ใครเป็นใครมีหรือไม่ไม่เกี่ยวกับเพลงขอบคุณค่ะ